สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาดูเครื่องมือ pack cord นะคะ รุ่นนี้คือ Get Pack นะคะ รุ่นนี้ก็พิเศษคือเป็นดีไซน์ของดร. Ed Mclaren นะคะ ผลิตโดยนะคะ Pascal USA ค่ะ อันนี้นะคะที่ด้าม Get Pack นะคะ by ดร. McLaren ความพิเศษของ Get Pack นะคะคือเป็น multi angle นะคะ อย่างนี้จะเห็นว่า shank เนี่ยมี 3 angle นะคะ ทั้ง 2 ด้าน ทำให้มีความเป็น functional instrument มาก เพราะว่าเราสามารถเข้าได้ทุก angle ทุก corner ด้วยเครื่องมือตัวเดียว ด้ามนะคะเป็น round hollow นะคะ คือเป็นด้าม ergonomic จับสะดวกนะ มีน้ำหนักเบานะคะ อย่างใน molar บนนะคะ ตำแหน่งที่เข้ายากๆนะคะ corner ที่เข้ายากๆ ก็จะโค้งตามนะคะ หรือ distal corner นะคะ ก็จะเข้าได้ง่ายนะพวก corner ต่างๆ ก็จะหมุนตัวทิปนะคะให้ access area ต่างๆ ได้ง่ายนะคะ access ได้ง่ายก็จะไม่ค่อย trauma เหงือกนะคะ แล้วก็แพ็คได้ง่ายดี เรื่องนี้นะคะ ลองขอเส้นใหญ่เนาะก็เข้า corner อย่างเงี้ยค่ะ ได้ง่าย ทีเดียวเข้าเลย อันนี้ลอง pack C7 corner ต่างๆ จะเข้าแบบ smooth เลย อันนี้ก็นะคะไม่คม เข้าง่าย smooth